สูงอายุเนี่ยหลังจากเกษียณไปแล้วเนี่ยควรจะมีวิธีการใช้ชีวิตอย่างไร เพื่อให้เรายังมีความสุข มีความสดชื่น มีความแข็งแรงอยู่ ผมก็เลยได้เป็นที่เรียกว่าห้าสอสร้างสุขให้ชีวิตหลังเกษียณห้าสอผมมีอะไรบ้างครับห้าสอเนี่ยจะเป็นวิธีที่เราทำตั้งแต่เช้าตกเย็นเลยนะ เพราะอันนี้เป็นอันหนึ่งที่ผมได้แหละ ว่าเวลามีวิธีให้เนี่ยบางทีถ้ามีแต่วิธีการให้เนี่ยบางทีไม่รู้จะไปใช้ตอนไหนยังไง นอกจากมีวิธีให้แล้วเนี่ยยังบอกเวลาใช้ให้ด้วยฮะตั้งแต่คุณรู้ตัวตื่นขึ้นมาเลย ซึ่งก็จะเป็นสอแรกฮะหลังจากเรารู้ตัวตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยให้ทำอะไรฮะสอสงบ ทำความสงบให้จิตใจก่อนเช้านี้ตื่นขึ้นมาใหม่เนี่ยแทนที่จะคิดให้มันฟุ้งซ่านจะทำอะไรดีคิดถึงลูกคิดถึงหลานคิดถึงเงินในบัญชีพอใช้หลังเกษียณไหมชีวิตจะน่าเศร้าถ้าตายแล้วใช้เงินไม่หมดชีวิตน่าจะสลดเงินหมดแล้วยังไม่ตายอะไรไหมแทนที่จะไปคิดอะไรแบบอย่างนั้นฟุ้งซ่านนะเอามาทำความสงบก่อนด้วยการอาจจะถ้าเป็นชาวพุทธก็สวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิถ้าเป็นศาสนิกชนในศาสนาอื่นทุกศาสนาเนี่ยมีการทำความสงบอยู่แล้วนะฮะเราก็ใช้อุบายของศาสนาของเรานะแต่ว่าเช้ามาเนี่ยขอก่อนเลยทำความสงบให้จิตใจก่อนทำให้จิตใจเนี่ยมีพละกำลังก่อนหลังจากที่ใจเราสงบนะฮะสอต่อมาฮะให้เจริญสติมันทำให้เรามีความเข้มแข็งอ่ะสงบคือมีพลังนะมีความมีเชื้อนะสติฮะมันทำให้จิตเนี่ยมีความก้าวแก่งมีเครื่องไม้เครื่องมือที่เอาไปใช้ฟันฝ่ากับไอ้กระแสกิเลสกระแสความคิดที่เดี๋ยวเราวันนั้นเราจะต้องไปเผชิญต่อไปนะครับการเจริญสติก็คือถ้าอย่างชาวพุทธอีกก็มาเดินจงกรมมาดูความเคลื่อนไหวของร่างกายที่เรียกว่าการเจริญสติไม่พูดถึงศาสนาอาจจะเป็นโยคะมวยจีนไทชี่ไทเก๊กอะไรต่างๆเนี่ยเราออกกำลังกายไปด้วยแต่เราเติมสอสติคือเราก็เติมความรู้สึกตัวของเราเข้าไปในการรำมวยจีนเราจะยกไม้เราก็รู้นะมีสติเคลื่อนมานะไม่ใช่สักแต่ว่าทำตามท่าให้จิตเนี่ยเรามีการกำกับไปด้วยแต่เนี้ยเราเรียกว่าการเจริญสตินะครับหลังจากที่เรามีใจสงบแล้วจิตเรามีกำลังมีสติแล้วฮะสอที่สามครับให้ทำการสละอ่าอันนี้ก็พาคุณออกจากบ้านละเออเมื่อกี้อยู่ในบ้านเนาะนะไปสละที่ไหนฮะองค์กรการกุศลที่เราสนใจเราเกษียณแล้วเนี่ยเราอยากจะไปช่วยเด็กอ่อนเราอยากจะไปช่วยเพื่อนร่วมรุ่นเรานะที่บ้านพักคนชราจะไปช่วยคนที่ถูกกระทำนะผู้หญิงถูกกระทำหรือแม้กระทั่งช่วยสัตว์นะสุนัขจรจัดอะไรเราก็ไปทำให้เกิดความสละออกพอสละออกเนี่ยจิตใจเราจะมีความสุขเห็นไหมเราก็เริ่มได้ความสุขมาละนะครับอันนี้ฮะเป็นภารกิจช่วงเช้าฮะสงบสติแล้วก็สละ